สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นใบมีดดันดีน่าใหม่เลยนะครับนะ ติดตั้งมาใหม่เอี่ยมเลย ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มีใบมีดดันดีน่าแล้วก็มีผานหลังอยู่ด้านนู้นนะครับท่านใดสนใจก็ โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่านะครับนะเรายังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับนี่ครับ สะดือไม่เคยเปิดไม่เคยปั่นเลยครับคันนี้ครับสวยมากครับ โอเคถอยหลังไปครับถอยหลังไปเลย ลองมา test ดูครับ สภาพแบบนี้ก็เอาไป สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้ก็ ห้าแสนแปด ครับ ห้าแสนแปด นะ นิ่มๆเลยครับคันนี้ครับฐานอยู่ด้านนี้นะครับเลือกได้ครับ พยายามไม่ตั้งอยู่สายท่ามะเขือกำแพงเพชรครับบ้านวังบัวตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรกินข้าวทานก่อนเข้ากลับบ้านนะร้านเรายินดีต้อนรับทุกท่านครับโอเคถอยไป โอเคที่นี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ